ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เย้ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง JustRunTH อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเห็นโต๊ะว่างอย่างนี้ก็รู้นะครับว่ามารีวิวของ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอะไรมาดูกันเลย วันนี้นะครับ นี่ เป็นถุงสีส้มๆนะครับ ลายเช็คก็เป็นของ Nike นะครับ จาก Nike เรามาดูกันเลยสาม สอง หนึ่งก็เป็นรองเท้าวิ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอะไร อันนี้นะครับคือ Nike Air Zoom Pegasus สามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ นี่ อืม อันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำกับสีเขียวนะครับ เป็นเรียกว่ามาจากเซตเดียวกับที่คลิปโชเก้วิ่งมาราธอนต่ำกว่าสองชั่วโมงนะครับ นี่ นี่ก็เป็นป้ายนะครับ ไม่เกี่ยว นี่ก็ดีไซน์มันจะไม่เหมือนเบกาซัสรุ่นอื่นๆ เพราะว่าอันนี้ดูดิ มันคือมันเหมือนไอเอ่อ Vaporfly Next นะครับ คือตรงนี้มันจะแอ่นขึ้นขึ้นมา แล้วก็เนื้อผ้านะครับ ก็จะไม่เหมือนเนื้อผ้าปกปกตินะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเป็นปุ่มๆอย่างนี้นะครับ และตรงนี้รู้ไหมทำไมมันพิเศษ เพราะข้างล่างนะครับ ข้างในตรงโฟมเนี่ยครับ อันนี้มันเป็นโฟม React แล้วข้างในโฟม React นะครับ จะมีเอ่มเป็นแอร์เป็น AirPods ครับ แต่ไม่ใช่ AirPods ที่เป็นหูฟังนะ คนละอย่างนะครับ ก็จะก็จะติดอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้ของ Alphafly นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ <coughs> ก็สีสวยอยู่นะ ผมผมชอบ อันนี้คือผมซื้อมาจากช็อป Nike Factory ที่เซ็นทรัลมารีนาครับ แล้วก็นี้ก็เชือกดูดิ งานงานเขาดีมาก แล้วก็ข้างหลังนะครับ เป็นตัวบันทึกเวลาไม่รู้ว่าเขาให้เขียนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นระบุนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาข้างในมา แกะ แกะมาได้ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะไปลองเทสดูนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมตัดภาพไปพรุ่งนี้เช้าเลย งั้นไปดูกันเลย วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่สนามที่เราจะมาทดลองแล้วนะครับ กับไอ้เจ้า Nike Air Zoom Pegasus สามสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็มา วันนี้ผมก็จะมาลองนะครับ ผมก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปลองกันเลย เราจะไปวิ่งวอร์มกันนะครับ แล้วผมจะมาเทส สี่ร้อย เมตรนะครับ ดูซิว่าเวลามันจะเร็วเท่าไหร่ไปดูกันเลย ทุกคนครับผมเจออะไร Amazing คือผมทำลายสถิติตัวเองได้ โอ้ my god คือ รองเท้าคู่คู่นี้ทำให้ผมทำลายสถิติได้ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
คัด พอยัง
<laughs>